วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ สำนักข่าว บี บี ซี ไทยเนี่ยได้นำเสนอข่าวของนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษครับ ที่เป็นเหยื่อของเหล้าเถื่อน เขาได้มาเล่าประสบการณ์ก่อนที่เขาจะตาบอดครับ
I remember like having this sort of like kaleidoscopic blinding light in my eyes, and to the point at which I couldn't see anything.
นี่คือเรื่องเล่าของคารัม แมคโดนัลล์นะครับ หนุ่มชาวอังกฤษที่ปัจจุบันสูญเสียการมองเห็นแบบถาวร และกำลังฝึกใช้ไม้เท้าในการดำเนินชีวิต นอกจากนั้นเนี่ยเขาค้นพบว่าเพื่อนอีก สาม คนที่มาด้วยกันเนี่ยเสียชีวิตนะครับในการดื่มเหล้าตัวเดียวกัน ซึ่งเป็นเหล้าฟรีของโรงแรมที่วังเวียงประเทศลาวครับ ความอันตรายของเหล้าเถื่อนเนี่ยจริงๆแล้วมาจากสารเคมีตัวไหนนะครับ และทำไมมันถึงอันตรายนะครับ ร่างกายเราทำอะไรกับมันมันถึงทำให้เกิดการสูญเสียการมองเห็นได้ วันนี้เรามาไขความลับนี้กันครับ สุราเถื่อนนะครับส่วนใหญ่เกิดจากการผลิตและต้มโดยการกลั่นเองแบบไม่มีมาตรฐานครับ และพบบ่อยในยาดองเหล้าสุราปลอมนะครับหรือเหล้าเถื่อนที่ต้มหรือกลั่นเองนะครับ แต่ว่าแอลกอฮอล์ที่เกิดขึ้นจากการต้มเหล้าเถื่อนเนี่ยเป็นคนละตัวกันครับกับแอลกอฮอล์ที่เราดื่มได้นะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราจะพูดเจาะลึกถึงตัวโครงสร้างของตัวแอลกอฮอล์นี้ก่อนนะครับ สุราเถื่อนนะครับค้นพบว่ามีส่วนผสมของ Methanol ครับมีสูตรโครงสร้างแบบนี้นะครับก็คือ ซี เอช สาม โอ เอช นั่นเอง ส่วนตัวสุราที่เราดื่มได้แบบปลอดภัยเนี่ยก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งของแอลกอฮอล์นะครับก็คือเอทานอลก็จะมี C สอง ตัวนะครับแล้วก็มีโครงสร้างแบบนี้ ซึ่งสังเกตว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวโมเลกุลหรือโครงสร้างเนี่ยใกล้เคียงกันมากนะครับแต่ออกฤทธิ์ไม่เหมือนกันนะครับเรามาดูกันก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วการใช้งานของ Methanol นะครับกับ Ethanol แตกต่างกันยังไงครับ มาดูที่ Methanol กันก่อนนะครับ Methanol เนี่ยเป็นสารที่เราใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันมากมายนะครับ นอกจากใช้เป็นสารทำละลายแล้วเป็นเชื้อเพลิงได้แล้ว ยังเป็นสารตั้งต้นนะครับในการผลิตสารเคมีที่ใช้อยู่ในผลิตภัณฑ์ในชีวิตประจำวันครับ ตัวอย่างแรกก็คือการที่เอาตัว Methanol นะครับไปผลิตเป็นฟอร์มาลดีไฮด์นะครับยับยั้งไม่ให้เกิดการเน่าเสียนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น ยาที่เราไปใช้ฉีดอาจารย์ใหญ่เพื่อทำให้ร่างกายเนี่ยไม่เน่าเปื่อย หรือว่าเราเอาไปใช้ดองอวัยวะบางอย่าง ซึ่งใช้ในการแพทย์นะครับทำให้นักศึกษาได้เรียนรู้เกี่ยวกับอวัยวะภายในเป็นต้น ตัวที่สองก็คือ Methanol เป็นส่วนผสมในการผลิตพลาสติกครับ และสุดท้ายนะครับเราใช้ผลิตเกี่ยวกับสารเคมีอื่นๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สารเคมีที่เกี่ยวข้องกับสารระเหยนะครับ หรือว่าสเปรย์พ่นอะไรต่างๆนะครับ เราก็มีส่วนผสมของ Methanol อยู่ในนั้นด้วย เรามีการผสม Methanol นะครับลงไปในน้ำมันเครื่อง หรือว่าน้ำมันบางอย่างนะครับ เพื่อทำให้น้ำมันเนี่ยมีค่าออกเทนที่สูงขึ้นนะครับ แล้วสามารถที่จะทำให้ตัวเครื่องยนต์เนี่ยเดินได้ราบเรียบมากขึ้นนะครับ มีการใช้ Methanol นะครับในการแข่งขัน Indianapolis ห้าร้อย ด้วยนะครับ ก็เป็นการแข่งขันรถที่วิ่งเป็นวงกลมนั่นเอง แล้วก็ใช้ความเร็วค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนั้นนะครับ Methanol ยังใช้เป็นส่วนผสมของน้ำมันที่ใช้ในเรือด้วย แล้วก็ใช้เป็นน้ำมันในการประกอบเกี่ยวกับ fuel cell นะครับ และสุดท้ายนะครับ Methanol ใช้สำหรับในการ cleaning หรือใช้เป็น burning fuel นะครับสำหรับเตาไฟต่างๆ รวมถึงอุปกรณ์ต่างๆ ที่เราใช้ในครัวเรือน นอกจากนั้นนะครับเมทานอลยังถูกใช้ในห้องแลบครับก็เป็นอะไรที่นักศึกษาที่เกี่ยวข้องกับเคมีก็ใช้อยู่เป็นประจำนะครับเรื่องของเมทานอลเนี่ยส่วนมากแล้วใช้เกี่ยวกับภายนอกเนาะเราจะไม่ค่อยใช้เมทานอลเกี่ยวกับเรื่องของการดื่มเลยเพราะว่า use ของเมทานอลที่เราพูดมาทั้งหมดเมื่อกี้เป็นอุตสาหกรรมทั้งหมดเลยไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับอาหารเท่าไหร่นะครับทีนี้มาดูเอทานอลบ้างนะครับอย่างแรกเลยเอทานอลใช้ในเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับไม่ว่าจะเป็นเบียร์ไวน์หรือว่าสาเกหรืออะไรก็ตามนะครับอันที่สองนะครับเอทานอลใช้ในส่วนผสมของน้ำมันเพื่อจะทำให้เกิดเป็นน้ำมันที่เราเรียกว่าแก๊สโซฮอล์นั่นเองนะครับและเอทานอลก็ยังใช้เป็น solvent คล้ายๆกับเมทานอลด้วยเช่นกันเพราะว่าคุณสมบัติในการที่เขาสามารถที่จะละลายสีได้ละลายกาวได้ก็ใช้เป็นตัวทำความสะอาดตรงนี้ได้นะครับการใช้ของเอทานอลก็จะดูปลอดภัยมากกว่าเพราะ use ของเขาเนี่ยจะหลากหลายใช้เหมือนเมทานอลก็ได้แต่ก็มีการใช้ในการ consumption ด้วยคือการดื่ม
การผลิตเอทานอลครับสามารถผลิตได้ สอง วิธี คือ หนึ่ง ผลิตจากน้ำมัน และ สอง ผลิตจากวัตถุดิบธรรมชาติ
การผลิตเอทานอลจากอุตสาหกรรมนะครับส่วนมากเราจะเอาไปใช้เป็นเชื้อเพลิงเราจะไม่ค่อยมาดื่มกันแต่การผลิตเอทานอลแบบธรรมชาติที่เราเรียกว่าการหมักโดยใช้ยีสต์เนี่ยนะครับอันนี้จะค่อนข้างที่จะปลอดภัยในการดื่มนะครับ เราผลิตเอทานอลนะครับได้มาจากน้ำตาลและแป้งครับโดยที่แป้งเนี่ยที่เราผลิตเอทานอลเนี่ยเราเอามาผ่านกระบวนการที่เราเรียกว่าไฮโดรไลซิสนะครับเพราะฉะนั้นเองถ้าเรานึกภาพนะครับว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต่างๆผลิตมาจากอะไรบ้างส่วนมากมักจะมาจากวัตถุดิบทางธรรมชาติที่มีส่วนผสมของแป้งหรือส่วนผสมของน้ำตาลนั่นเองยกตัวอย่างเช่นองุ่นพอหมักองุ่นสักพักหนึ่งเราก็จะได้ไวน์นั่นเองครับถ้าเราหมักมาจาก hop หรือหมักมาจากข้าวอะไรต่างๆนะครับเราก็จะได้แอลกอฮอล์เช่นกันครับก็จะเป็นเครื่องดื่มจำพวกเบียร์หรือสาเกนั่นเองดูจากไดอะแกรมนี้จะเห็นได้ว่าอ้อยเนี่ยนะครับถูกแยกเอาส่วนของน้ำตาลออกมานะครับและสิ่งที่เหลือเนี่ยก็สามารถที่จะเอาไปหมักต่อได้เพราะยังมีความหวานอยู่นั่นเองหลังจากที่หมักเนี่ยก็ไปทำการกลั่นและสุดท้ายเราก็จะได้เอทานอลออกมาเพราะฉะนั้นเองเครื่องดื่มต่างๆที่เป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้งหมดเนี่ยมีขั้นตอนผ่านการหมักมีการควบคุมคุณภาพการผลิตในระดับอุตสาหกรรมมีการตรวจสอบมีการคัดกรองและมีการกรองเอาของเสียออกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เขาจะผลิตออกมาให้เราดื่มแล้วเนี่ยก็จะค่อนข้างปลอดภัยนั่นเองทีนี้เนี่ยพอย้อนกลับไปว่าเหล้าเถื่อนหรือสุราเถื่อนเราต้มกันเองที่บ้านเนี่ยมันก็มีโอกาสครับที่จะทำให้ได้ตัวเมทานอลแทนตัวเอทานอลนั่นเองทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าเราเผลอดื่มตัวเมทานอลเข้าไปอาจจะด้วยความที่เป็นเหล้าที่เขาไม่ได้ตั้งใจเนาะพวกเขาต้มเองตามบ้านแต่เขาได้เมทานอลมาแล้วเขาไม่รู้หรือบางครั้งเนี่ยเหล้าปลอมเขาก็จะเอาเมทานอลเนี่ยตั้งใจผสมเลยแล้วก็ใส่สีเข้าไปแล้วแต่งกลิ่นเข้าไปเพื่อให้ใกล้เคียงกับเหล้าเรียกได้ว่าเหล้าปลอมนั่นเองจงใจปลอมเลยแหละ
ซึ่งสาเหตุที่เขาใช้เมทานอลเนี่ยเพราะว่าต้นทุนถูกกว่านั่นเอง
ก็มีความเสี่ยงสูงขึ้นไปอีกเพราะอันนี้คือเมทานอลเต็มๆเลย ถ้าเรานะครับได้รับเมทานอลเข้าสู่ร่างกายเนี่ยจะดูดซึมอย่างรวดเร็วครับโดยส่วนมากไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง เก้ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของเมทานอลเนี่ยจะถูกส่งไปยังตับครับ โดยเอนไซม์ที่ตับที่เราเรียกว่าแอลกอฮอล์ดีไฮโดรจีเนสจะเปลี่ยนเมทานอลนะครับให้กลายเป็นฟอร์มาลดีไฮด์ครับและถูกเปลี่ยนเป็น formic acid และสารที่เกิดขึ้นนี่แหละครับที่เป็นพิษและส่งผลทำให้เราเสียการมองเห็นหรืออาจจะเสียชีวิตได้ครับ โดยทั่วไปร่างกายของเรานะครับจะสามารถกำจัดเมทานอลนะครับได้แย่กว่าตัวเอทานอลถึง สิบ เท่าครับ คือเอทานอลที่เราเข้าร่างกายเนี่ยเรากำจัดได้แหละ แต่ว่าตัวเมทานอลเข้าร่างกายไปจะอยู่ได้นานกว่า สิบ เท่านั่นเอง อาการเป็นพิษของร่างกายนะครับเกิดจากการสะสมของตัว formic acid ที่เกิดขึ้นนี่แหละ เราจะเรียกภาวะนี้ว่า metabolic acidosis นะครับ ถ้าผู้ป่วยดื่มเมทานอลเนี่ยร่วมกับเอทานอลด้วยนะครับ ก็อาจจะทำให้อาการเริ่มแรกเนี่ยช้าลงไป บางครั้งอาจจะไม่แสดงผลในตอนต้น เพราะฉะนั้นการดื่มเหล้าบางครั้งดื่มหลาย ๆ แบบเข้าด้วยกันเนี่ยบางครั้งเป็นเมทานอลด้วย อีกแบบหนึ่งเป็นเอทานอลผสมกันเนี่ยอาจจะทำให้ผลของเมทานอลแสดงออกช้าลงนะครับ แต่พิษของมันยังคงเท่าเดิมนะ
And I remember we were sitting in our hotel room, my friends and I, and um, I said to them, you know, why are we sitting in the dark? Someone should turn a light on. And they said to me, you know, there is a light on in here.
ผู้ป่วยเนี่ยอาจจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องนะครับ ตาก็อาจจะพร่ามัวนะครับ แพ้แสง เห็นภาพขาวจ้าไปหมด ในบางรายนะครับที่มีอาการโคม่าอาจจะเกิดอาการชักนะครับ แล้วก็เสียชีวิตเลยนะครับ การรักษานะครับเมื่อเรามั่นใจแล้วว่าผู้ป่วยเนี่ยได้รับพิษของเมทานอลแล้วเนี่ยจริงๆแล้วมีการรักษาที่ต้องระวังครับเพราะว่าผู้ป่วยอาจจะมีภาวะที่เราเรียกว่าการหยุดการหายใจด้วยเพราะว่าตัวเมทานอลอาจจะไปกดตัวประสาทได้นะครับอย่างแรกเลยคือเราให้น้ำครับแก้ไขภาวะขาดน้ำของร่างกายก่อนเพื่อรักษาความสมดุลของของเหลวในร่างกายนะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้แก้ไขภาวะเลือดเป็นกรดที่เราเรียกว่า metabolic acidosis เนี่ยเพราะว่าตัวเมทานอลไปอยู่ในตับแล้วตับทำให้เกิด formic acid เกิดขึ้นเนี่ยนะครับตัวนี้อาจจะมีการให้โซเดียมไบคาร์บอเนตครับเพื่อปรับ พี เอช ในเลือดให้เป็นปกติ จากนั้นเนี่ยนะครับเมื่อถึงมือแพทย์เนี่ยเขาก็จะมีการให้ยาต้านพิษครับ การต้านพิษเนี่ยมี สอง ตัวที่ใช้ได้นะครับ ตัวแรกก็คือเอทานอลเอง แต่วิธีนี้ค่อนข้างเสี่ยงต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์ และต้องมีการตรวจมอนิเตอร์ค่าต่างๆในร่างกายให้ดีครับ แต่ส่วนที่ สอง ที่ให้ได้คือยาที่เราเรียกว่าฟอร์มิพิโซลครับ เป็นยาต้านพิษอีกชนิดหนึ่งซึ่งปัจจุบันยังไม่มีในประเทศไทยด้วยนะครับ
ฟอร์มิพิโซลเนี่ยจะไปยับยั้งเอนไซม์แอลกอฮอล์ดีไฮโดรจีเนสนะครับ เมทานอลก็จะไม่ถูกเปลี่ยนไปเป็นฟอร์มาลดีไฮด์และก็จะไม่เกิด formic acid เกิดขึ้นครับ
ส่วนที่ สาม เราจะใช้ยากระตุ้นครับเพื่อทำให้ตัว formic acid ที่เกิดขึ้นเนี่ยถูกเปลี่ยนและถูกย่อยไปเป็นคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำมากขึ้น เพื่อทำให้ลดภาวะที่เป็นกรดในร่างกายลงนะครับตัวที่ใช้ก็อาจจะเป็นกรดโฟลิกหรือกรดโฟลินิกนั่นเองนะครับและสุดท้ายนะครับก็คือการกำจัดเมทานอลออกจากร่างกายครับด้วยการฟอกเลือดครับซึ่งวิธีนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ต้องได้รับการดูแลจากแพทย์เช่นกันนะครับก็คือต้องฟอกเลือดกันเลยเพราะถ้าหากว่าฟอกเลือดไม่ทันเนี่ยผลที่ตามมาก็คือผู้ป่วยเนี่ยอาจจะมีภาวะที่สูญเสียการมองเห็นหรืออาจจะเกิดภาวะไตวายได้ครับก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์หรือว่าอธิบายข้อสงสัยนะครับเกี่ยวข้องกับการที่เราดื่มเมทานอลแล้วทำไมถึงตาบอดหรือว่าดื่มเมทานอลแล้วทำไมเราถึงเสียชีวิตทั้งๆที่สุราก็เป็นเรื่องที่เราดื่มกันเป็นประจำบางคนก็ดื่มทุกวัน ก็ไม่เห็นเป็นอะไร เพราะฉะนั้นบางทีเราไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ย โดยเฉพาะประเทศที่เขาทำการต้มเหล้าเองเนี่ย ยิ่งต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากครับ ไม่ควรไปดื่มเลยด้วยซ้ำ ก็ควรจะรักษาตัวเองหรือไม่ก็ดื่มในปริมาณที่เหมาะสม หรือว่าดื่มในบรรจุภัณฑ์ที่ดูแล้วปลอดภัยนะครับ หรือมีการรองรับโดยการผลิตโดยอุตสาหกรรมนั่นเองครับ ก็จะปลอดภัยต่อตัวคุณมากกว่า ก็หวังว่าความรู้นี้จะทำให้ทุกคนเข้าใจมากขึ้นครับ แล้วก็ระวังตัวเวลาไปเที่ยวต่างประเทศด้วยครับ ขอบคุณครับ